สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปตามคำขอของสมาชิกนะครับผม ก็ขอผมมาหลายคนด้วยกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับในคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือมีเพื่อนสมาชิกนะครับ สอบถามมาว่าก็คือลักษณะว่า magnetic contactor นะครับก็คือตัวนี้นะครับ magnetic contactor ก็คือ ของเพื่อนสมาชิกจะมีเฉพาะคู่ NO 1 คู่อย่างนี้นะครับหมายเลข 13 NO แล้วก็ 14 NO มีเฉพาะ NO คู่เดียวนะครับ แต่ว่า เพื่อนสมาชิกนะครับอยากได้ที่เป็นแบบ มี NC ด้วยนะครับเราจะทำยังไงให้มันมี NC นะครับให้ใช้ได้ที่เป็น คู่ NC อย่างนี้นะครับแต่ว่า magnetic ของเพื่อนๆคือในลักษณะนี้ตัวนี้เลยนะครับก็คือมีเฉพาะ NO นะครับ เราจะทำยังไงให้มันมี NO และ NC เพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับโดยปกตินะครับ magnetic ก็จะมี contact ช่วยอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นรุ่นของมันอย่างนี้นะครับ ก็จะมี contact ช่วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น contact ช่วย N NO นี่นะครับ53 54อย่างนี้นะครับ83 84นี่ก็คือเป็น NO ทั้ง2คู่นะครับ แล้วก็ NC คู่นี้นะครับ มันก็จะมี contact ช่วยในลักษณะนี้นะครับ ของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ว่าในบางครั้งนะครับ เราหาซื้อไม่ได้หาซื้อตัวนี้ไม่ได้อย่างนี้นะครับ contact ช่วยเราจะทำยังไงนะครับ ให้มันมี NO NC นะครับ เราก็ต้อง ใช้นะครับ ตัวรีเลย์นะครับตัวรีเลย์อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเราหาซื้อ contact ช่วยไม่ได้นะครับเราก็สามารถใช้รีเลย์ มาทำเป็น contact ช่วยได้นะครับโดยที่เราทำการต่อขนานกับชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ขวามือผมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะ มี contact นะครับ contact ที่เอาออกไปใช้งานนะครับได้2ชุด นะครับได้2ชุดก็คือเราใช้เป็นได้ทั้ง NO และ NC นะครับ2ชุดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้4ชุดเลยนะครับ4ชุดเลยถ้าเราต่อขนานเข้าไปนะครับเราก็สามารถใช้ contact NO และ NC นะครับได้ถึง4ชุดเลยนะครับผมนะครับ ใช้ได้เลยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มารับชมว่าลักษณะการต่อขนานเราจะต่อยังไงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับลักษณะการต่อก็เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นผมจะต่อที่เป็น ชุด contact 2ชุดตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแต่ว่าลักษณะการต่อก็เป็น4 contact ก็ต่อใช้งานเหมือนกันนะครับ วงจรนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันจะอยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับวงจร นะครับ เดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับผม ที่เป็นหมายเลข7นะครับ หมายเลข7กับหมายเลข8นะครับ ผมนี่นะครับหมายเลข7กับหมายเลข8ก็คือเป็นชุดคอยนะครับ ชุดคอยของตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดหมายเลข5นะครับตัวหนังสือเล็กมากนะครับมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับเพื่อนๆน่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับ common นะครับชุดนี้นะครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข4เป็น contact NC NO นะครับแล้วก็หมายเลข2เป็น contact NC นะครับผม หมายเลข4เป็น contact NO หมายเลข2เป็น contact NC นะครับ แล้วก็ชุดนี้ นะครับหมายเลข5เป็น common นะครับ แล้วก็หมายเลข3เป็น contact NO หมายเลข1เป็น contact NC นะครับมันก็จะมีโค้ดนะครับโค้ดตัวเล็กๆ mark อยู่นะครับตามจุดนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อให้รับชมนะครับวันนี้เราก็จะ ใช้ Pilot Lamp นะครับแสดงสถานะการทำงานนะครับแล้วก็มี Selector Switch นะครับ on off นะครับผม แล้วก็ตัว Main Breaker นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยแล้วกันนะครับลักษณะการต่อ ผมก็จะเริ่มด้วยเส้นสายไฟที่ต่อออกจากตัว Main Breaker นะครับ แล้วก็มาต่อเข้า Selector Switch นะครับอันนี้ผมจะใช้ทางฝั่ง Manual นะครับ ก็จะเป็นคู่ด้านล่างนี้นะครับต่อ เข้าไปเลยนะครับตรงจุดไหนก่อนก็ได้นะครับคู่ด้านล่าง แล้วก็อันนี้เป็นขาเข้านะครับแล้วก็ขาออกนะครับ ขาออกก็เพิ่มเส้นสายไฟเข้าไป ปลายสายนะครับเราก็จะต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับอันนี้เป็นคอย220นะครับ นี่นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับมีโค้ดบอกอยู่ ตรงจุดนี้นะครับ ก็มีสัญลักษณ์ A1 A2 เราจะเอาเข้าไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมก็จะเอาเข้าที่ A1 แล้วกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเส้น สายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับเข้าไป เข้าไปที่ A1 นะครับ ก็คือเราต่อรีเลย์ขนานเข้าไปเลยนะครับ ให้มันทำงานพร้อมกันกับ Magnetic Contactor นะครับ เราก็สามารถเอา ชุด Contact ของรีเลย์นะครับมาเป็น Contact ช่วย ของ Magnetic ได้เลยนะครับ ปลายสายนะครับเส้นที่เราเพิ่มเข้าไปเราก็มาจ่ายเข้า นะครับ ชุดคอยของรีเลย์นะครับ ชุดคอยของรีเลย์ก็หมายเลข7กับหมายเลข8นะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็สลับกันได้เลยนะครับ7กับ8ก็ เป็นอันนี้เป็นคอย220อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดคอยรีเลย์220โวลต์นะครับผมผมลืมบอกไปนะครับ ก็จะเป็น คอย220นะครับ แล้วเราก็มาเพิ่ม neutral กันก่อนนะครับ เข้าไปที่ main breaker นะครับ แล้วก็จ่ายเข้าที่คอยของ magnetic นะครับ A2 ก็เหมือนเดิมนะครับก็เพิ่ม เส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นเข้าไปเลยนะครับ เข้าที่ A2 เหมือนกัน หรือว่าเส้นนี้เพื่อนๆจะต่อออกมาจากเมนเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ปลายสายของเส้นนี้นะครับแล้วก็ไปต่อเข้าคอยของรีเลย์นะครับ นี่ก็คือหมายเลข7กับหมายเลข8นะครับ78นี่นะครับ นี่นะครับก็คือลักษณะการขนานกันแล้วนะครับ ระหว่างชุดคอยของแมกเนติกกับคอยของรีเลย์นะครับ อันนี้เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วครับ contact นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟเข้าไปที่ตัว main breaker ทางฝั่ง สายลายนะครับสายที่มีไฟ นี่นะครับ อันนี้เราก็จะมาจ่ายเข้า ชุด รีเลย์นะครับ เราจะเอา contact ชุด ผมจะชุดหมายเลข6ไปใช้นะครับ ด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือหมายเลข6 contact N O ก็คือหมายเลข4แล้วก็ contact NC ก็คือหมายเลข2นะครับนี่นะครับเราก็สามารถเอา contact ไปใช้นะครับ อันนี้เราก็ป้อนไฟเข้าที่ common นะครับหมายเลข6นะครับ common หมายเลข6แล้วก็ contact NO นะครับผมจะต่อ pilot lamp สีเขียวเข้าไปนะครับ contact NO ก็คือ หมายเลข4นะครับตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เราได้อย่างละ2ชุดเลยนะครับ Contact NO และ NC นะครับ อันนี้ผมต่อให้ดู ชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ชุดหมายเลข5นี้เพื่อนๆก็เอาไปต่อใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ Contact NC นะครับ Pilot Lamp สีเหลืองนะครับ Contact NC ก็คือถ้าเรา on main breaker นะครับ on main breaker pilot lamp นะครับ ก็จะติดนะครับก็จะติด ขึ้นลักษณะว่า มอเตอร์ของเรา แสดงสถานะหยุดการทำงานด้วยอย่างนี้นะครับหยุดการทำงานแล้วก็แสดงสถานะว่า ถ้าเรา on main breaker เรายังไม่ได้ on switch อย่างนี้นะครับ ยังไม่ได้ on switch ก็คือ มันจะเป็นการโชว์ว่ามีไฟจ่ายเข้ามาที่ขาออกจากตัว main breaker เรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็แสดงสถานะหยุดการทำงานของตัวปั๊มนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งด้านก็คือผมพ่วงถึงกันก็เป็น neutral นะครับ neutral แล้วก็ พ่วงเข้าที่ ตัว main breaker ได้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ก็คือการต่อขนานนะครับนี่นะครับ ชุดคอยของ magnetic กับ magnetic contactor กับชุดคอยของตัวรีเลย์นะครับ ก็ขนานถึงกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเอา contact ชุดของรีเลย์ไปใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบกันนะครับผม ตอนนี้ผมทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ pilot lamp สีเหลืองก็จะติดขึ้นนะครับโชว์สถานะว่า มีไฟจ่ายเข้ามา ผ่านตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมทำการ on นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ pilot lamp สีเหลืองทำงานนะครับ แล้วถ้าผมบิดสวิตช์นะครับ ให้ magnetic ทำงานนะครับเท่ากับว่ามอเตอร์ของเราทำงานนะครับทางฝั่ง hand นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ magnetic ของเราทำงานนะครับดูดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ไฟโชว์สถานะการทำงานนะครับสีเขียวก็จะติดขึ้นนะครับ pilot lamp นะครับสีเหลืองก็จะดับไปนะครับก็จะดับไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมอเตอร์ของเราทำงานอยู่ปั๊มของเราทำงานอยู่นะครับ pilot lamp สีเหลืองสีเขียวทำงาน แล้วถ้าผมปิดนะครับ เนี่ยครับปิด pilot lamp สีเหลืองก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเท่ากับว่าโชว์สถานะหยุดการทำงานของตัวปั๊มน้ำตัวมอเตอร์ของเรานะครับแล้วก็เป็นการโชว์สถานะ ไฟผ่านมาตัวที่ตัว main breaker ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับลองใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คืออย่าง นี้นะครับเราก็สามารถเอารีเลย์นะครับมาใช้แทนนะครับมาต่อขนานเข้ากับตัว magnetic contactor นะครับก็สามารถเอามาใช้เป็น contact ช่วยนะครับ ได้นะครับเพราะว่าในบางครั้งในวงจรที่เราต่อ magnetic contactor นะครับในวงจร บางวงจรเราต้องอาศัย NO และ NC หลายคู่ก็มีนะครับ ถ้าเราต้องการหลายๆคู่เราก็ ใช้รีเลย์นะครับที่มี contact ออกไปใช้งานได้4ชุดอย่างนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถ ได้นะครับได้ที่เป็นคู่ NO และ NC นะครับ contact ช่วยได้หลายชุดเลยนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม